แบงค์ เจ้ามาหยังในก่อนหมู่แท้เขาบ่ทันมาจักคนอยู่
มาถ่าซ้อมจ้ะ
เอาเจ้ามาเร็วแท้มื้อนี้
ฮะ
มื้อนี้อ้ายก็มาเร็วแท้
เอา กับหัวหน้าบอกว่าคันจะเป็นพระเอกก็ต้องมาเร็วเด้
ป๊าดสุดยอดเลยแม่นบ่
ไอ้มานั่งถ่าคนที่เดินขั้นมาอยู่ มาเด้อครับมาหาซ้อมกันเด้อ เอานัดจากวงครับบ่ายโมงหัวหน้านัดบ่ายโมงยังตัวทั้งท่านลงมาอยู่นกพงศกรท่านลงมาอยู่
แม่น
เมื่อวานก็สอนได้ว่าให้มา ซ้อมเร็วๆนะ สอนผมว่ามาหอดเร็วๆแต่ว่าตัวเจ้าของท่านมาอยู่นะตัวหัวหน้าท่านมาหอดอยู่ เออบ่มีคน เอาแม่แดงสวัสดีครับแม่ไฟสวัสดีครับ ไอ้สวัสดีครับไอ้วัดสวัสดีครับผม
โอ้ปวดเนาะ
มาตะกอนหมูครับมึง
จะได้ตรวจสอบน้องแบงค์เนาะ
มาตะกอน ครับ
มาเป็นคนที่รักษาเวลามาก่อนหมู่ตลอด
หัวหน้ามากหัวหน้านัดบ่ายโมงเลยมาบ่ายโมง
มาก่อนหมู่นี่บอลมาก่อนหมู่ทั้งหมดนี่มาก่อนหมู่หัวหน้าบอลมาพูนเขามาเบิดแล้ว
บ่เมื่อวานหัวหน้าบอกว่าเป็นพระเอกต้องมาเร็วนะมาตรงต่อเวลาครับ
โอ้ โอเคดังดังล่ะไม่สิทธิ์ดัง
แล้ว
ไม่สิทธิ์ดัง
ไม่ดีบอกครับไม่ได้
ดังแท้
อ๋อพ่อสวัสดีครับพ่อ พ่อสวัสดีครับ
พ่อได้โดนนี้
พ่อไฟครับผม
ดัง
บ่ดังบ่ดัง
หมอนี่ดังอยู่
เรานี่บ่ดัง
ปากเสีย
บ่ดัง
ปากเสียเนาะ
ต้องถามไอ้ครับ
กำลังแค่
อันนี้ไอ้ไป
กำลังแค่จะไปกอด
เมื่อวานนั้นหัวหน้าเพิ่นบอกว่าผมนี่เป็นพระเอกนี่
อืม
ผมต้องมาตรงต่อเวลาที่ว่าผมลง YouTube ไปเมื่อวาน
อ่าครับ
ครับผมเพิ่นนัดบ่ายโมงนี่บ่ายโมง15 17แล้วนี่
อืม
ท่านได้เห็นหัวหน้ามาอยู่เด้อ
กำลัง
เดี๋ยวนี้พระเอกแบงค์ไอ้เจ้าไหนกับว่าดังล่ะ
ไม่ยังครับ
บ่มีสิทธิ์ดังมึงใส่เกือบกูว่ากูยางหาออมโลกอยู่
มันลอยเกิดมาก
ลอยเกิบแม่มาแม่เขาไปเสียงไว้ในพุ่นแม่
อ๋อยืมใจได้บ่
จนกูลักเกิบพื้นใส่มา
เบิ่งหมู่บ้านนี่เขาสิบอกให้ใส่เกิดมาอ้างโมเนี่ยคู่ละเกือบหมื่น
เออ
แต่ว่าสภาพเมื่อนี้มันบ่เป็นจริงซะแล้ว
มันรักเกือบงูมาก
ลักเกือบมีรักแด่มาซ้ำแม่
สภาพไทยในคอนโดหรือว่านาลิฟเนี่ย รู้ว่าออกมาน่ะ
เออรู้
แต่ว่าคันเบิ่งสภาพตอนนี้โอ้ไปค้นเขาขึ้นเราเดี๋ยวนี้
เอาเดี๋ยวนี้ พี่ออดกับว่าสภาพเกิดไม่ได้ว่าเหมาะสมมัน
บ่แม่นเด้มันแต่งตัวรู้จนว่าสิคิดว่ามันสิบ่ใส่จังซี่
เนาะ
ดังบ่ดังจะได้บ่ดัง
มันไม่ได้กอดกันเมื่อวานนี่มันว่าผมบ่ดัง
บ่ดังก็บ่ได้เพิ่นโพสต์แล้วว่าเพิ่นสิไปเสริมดัง
กระซังบ่ดังมันไปเสริมดังเสริมตาซี่ดวงกับบ่ดัง
บ่เสริมตาเฮาบ่ได้เกี่ยวเพราะว่าเฮาจากดังเฮาต้องเสริมดัง
เออ
เอ๊ะจังได๋จะได้เฮ็ดจังได๋ต้องดังเนาะ
บ่ดังบ่ดังกันถือตัวแบบนี้บ่ดัง
ไอ้ออสถ้าแต่เผาคว่ำขึ้นมา
เอ้ยดังระเบิดระเบ้อหลาย
กอด น้องแบงนนทชัยกำนันแพ้จะไปกอดน้องแบงนนทชัยไปกอดไปหอมแก้มเขาเขาก็เลยขัดขืน
อ๋อ
เขาก็เลยบ่ให้กอดเขาก็เลยฝืดออก
ความดัง
แต่เดี๋ยวจังว่าบ่ดังบ่ดังเฮ็ดจังซี่นิสัยจังซี่เฮ็ดจังได๋กับบ่ดังพนาวากับน้องน่ะ
เอาก็เมื่อกี้นี่ดังแล้ว
เฮ็ดจังได
เมื่อกี้นี่เริ่มดังแล้วแม่นบ่
เริ่มดังแล้ว
ดังระเบิดระเบิด
เมื่อกี้นี่เริ่มดังแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าจะรู้สึกเอาใจครูบาอาจารย์เป็นแล้ว
นั่น
รู้จักไปกอดไปหอมไป
ฝากบอกผู้เพิ่นนั่นถือกล้องไล่นั่นน่ะบ่ดังคัน
เอา
ผู้ถือกล้องกับบ่ดัง
บ่ดังตัวบางเนี่ยคัน กำนันแพ้ผู้ใดกอดเนี่ยบ่ปากไม่เอา
มันเป็นไหนเป็นไหนเป็นไหน
บ่มีคู่มีบา
เป็นไหนคือว่าดัง
เออ บัตรไม่ได้ว่าที่ไปอันเศร้าแท้กอดเจ้านายยันแค่ห้ามไม่ได้เกี่ยวแตกมาว่าเนี่ยเอาบ่ดังบ่ดังบ่มีสิทธิ์ดังเออพระเอกแบงค์นี่ดัง
บ่ดังว่ะนี่ก็บ่ดังแม่นบ่
ที่ได้ดังมันบ่
ดังยังสิดังไว้
เอาความดังมาโกงเขา
โอเคครับผมสวัสดีครับ